สวัสดีน้องๆนักเรียนที่กำลังรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ครูจะมาสอนเทคนิคการคิดเลขเร็วในเรื่องของการหารนะครับ โดยไม่ต้องใช้วิธีตั้งหารยาว แต่เราจะมาจัด รูปแบบของการหารให้อยู่รูปของเศษส่วนนะครับ แล้วก็ตัดทอนหาคำตอบเป็นยังไงกันบ้าง เราลองมาดูกันเลยนะครับ ครับถ้าพูดถึงเรื่องของการดำเนินการทางคณิตศาสตร์พื้นฐานเนี่ยนะครับ ก็มีการบวกนะครับ การลบ การคูณ แล้วก็การหารนะครับ 4 ตัวนี้เนี่ยนะครับ วิธีที่น้องๆหนักใจและยากที่สุดก็คือการหารนะครับ ซึ่งการหารนะครับจะต้องมีพื้นฐานการบวก การลบ และก็การคูณที่ดี นะครับ โดยเฉพาะการคูณ นะครับ การคูณจะต้องมีพื้นฐานที่ดี อย่างน้อยเนี่ยนะครับน้องๆจะต้องท่องแม่สูตรคูณแม่ 2 ถึงแม่ 9 ได้ นะครับ ทีนี้ การท่องแม่สูตรคูณแม่ 2 ถึงแม่ 9 นี้เนี่ยก็จะมีการต่อยอดในการที่จะนำไปหารแม่ต่างๆ อาจจะเป็นแม่ 12 แม่ 24 แม่ 18 แม่ 56 แล้วก็แม่ที่สูงกว่า แต่ถามว่ามีใครไหมครับที่สามารถที่จะท่องแม่ดังกล่าวได้นะครับ ไม่มีใครที่จะสามารถท่องได้ มีน้อยนะครับที่สามารถที่จะท่องได้นะครับ ดังนั้นนี่ก็จะต้องนำตัวเลข ของแม่ 2 ถึงแม่ 9 นะครับ มาจัดรูปแบบแล้วก็คูณทีละหลักทีละตัว ให้ออกมาซึ่งคำตอบจึงเป็นการยากนะครับ ถ้าตัวเลขมันมีค่าไม่เป็นเลขโดดไม่เป็นเลขโดดนะครับ ดังนั้นวันนี้คุณครูจะมีวิธีและเทคนิคในการหาคำตอบมาฝากนะครับ เทคนิคในการหารนะครับ ก็จะอาจจะใช้วิธีการทำให้ตัวหารนะครับมีค่าน้อยลงแล้วก็ตัดทอนนะครับ เทคนิคมีอยู่ 3 ข้อนะครับ ข้อที่1นะครับก็คือ การกระจายตัวหารให้อยู่ในรูปของการคูณนะครับ ข้อที่ 1 ข้อที่2นะครับก็คือ จากนั้นเราก็ตัดทอนตัวหาร ทีละตัวนะครับ ตัดทอนตัวหารทีละตัว และขั้นที่ 3 ก็คือ หาคำตอบสุดท้ายนะครับ มีอยู่ 3 ข้อนี้เนี่ยนะครับ น้องๆจะต้อง ทำทีละขั้นทีละขั้นนะครับ อันนี้คือวิธีการหารแบบที่เราไม่ต้องตั้งหารยาวนะครับ เราจะสามารถหาโดยการ ทำให้เป็นเศษส่วน แล้วก็ตัดทอน ทีละตัวทีละตัวให้หมดไปก็ได้ นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวอย่าง คุณครูจะยกตัวอย่าง 64 นะครับ 64 ไปหารกับ 16 แล้วกันนะครับ หารกับ 16 64 หาร 16 นะครับ ปกติน้องๆก็จะหารโดยวิธีการ ตั้งหารยาวนะครับ นำ64นะครับไปขังอยู่ข้างในนะครับ อยู่ข้างในบ้าน เลข16อยู่นอกบ้าน นะครับ ถามว่า16คูณอะไรจะได้6ไม่มีนะครับ เพราะว่า6มันน้อยกว่า16อะไรจะได้64ดังนั้นน้องๆนักเรียนจะต้องไปท่องสูตรคูณให้เป็น นะครับไปท่องสูตรคูณแม่16สิครับแม่16 16 1 16 1เป็น16นะครับ16 2เป็น32 16 3นะครับ เป็น48 16 4อ๋อ16 4เป็น64แล้วถามสิครับว่ามีใครบ้างล่ะครับที่สามารถที่จะท่องแม่16ได้ นะครับดังนั้นน้องๆหลายคนก็จะมาใช้วิธีนี้นะครับก็คือนำ16ไปตั้งนะครับแล้วก็หาจำนวนในจำนวน1ซิไปคูณเอาเราเอา3ซิได้ไหม3ไม่ได้แต่ก็ผ่านไป แล้วก็นำ16ไปคูณ4สิครับ16ไปคูณอ๋อถึงรู้ว่า16คูณ4เนี่ยนะครับ4ไปคูณ16นี่ถึงได้64เราถึงออกมาซึ่งคำตอบนะครับข้อนี้ก็คือ16 4เป็น64นะครับแล้วก็ตอบออกมานะครับเสีย0ตอบ4นะครับซึ่งข้อนี้เนี่ยนะครับน้องๆจะต้องท่องสูตรคูณได้ หรือทำวิธีการโดยการนำเอา16ไปคูณตัวเลข เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจำนวนที่เราต้องการ นะครับทีนี้วันนี้เราลองมาใช้สูตรนะครับสูตรการคิดวันนี้จะมีวิธีการคิดที่ สามารถที่จะเบาสมอง ในการตัดทอนทีละตัวทีละตัวได้นะครับ มาดูตัว หารที่เราจะทำกันคือเอาตัวอย่างเดิมนะครับตัวอย่างเมื่อกี้นี่นะครับคือ64นะครับหาร ด้วย16นะครับทำยังไง เราเปลี่ยนวิธีการหารแบบนี้ให้มาอยู่ในรูปของเศษส่วนนะครับก็จะได้เป็น64นะครับส่วนด้วย16นะครับ ทีนี้วิธีที่1นะครับวิธีที่1ก็คือ กระจายตัวหารให้อยู่ในรูปของการคูณ ตัวตั้งคือ64นะครับตัวหารคือ16เรากระจายเลยนะครับ64ส่วน16 16ตัวนี้ มาดูจำนวนอะไรเอ่ยที่คูณ กันเนี่ยได้16มีอะไรบ้างมันก็จะมี4คูณ4ใช่ไหมครับมี4คูณ4มี2คูณ8นะครับมี2คูณ8เอ๊ะเราจะเอาอะไรดีเอา4คูณ4หรือเอา2คูณ8นะครับจะสังเกตได้ว่า2คูณ8นะครับจะมีเลข2ซึ่งสามารถที่น่าจะตัดได้เร็วกว่านะครับ ก็เอา2คูณ8ถามว่าเอา4คูณ4ได้ไหมได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็ตัดนะครับเอาแม่2ตัดนะครับ เขียนใหม่นะครับเพราะว่า จะได้เห็นชัดเจน 64 นะครับหารด้วย2คูณ8นะครับซึ่งเป็น16นั่นเอง น้องๆเอาเลข2ตัดก่อนนะครับเอาเลข8ก็ได้เอาเลข2ก็ได้นะ2 1เป็น2 2 3เป็น6นะครับ ต่อไป2 1เป็น2 2 2เป็น4นะครับก็คือ64หาร2ได้32นะครับดังนั้นก็จะเหลือ32นะครับหารด้วย8นำ8ไป ตัดนะครับ8 1เป็น8 8 4ได้32หมดแล้วนะครับตรงนี้ก็คือ ตอบ4นะครับข้อนี้ก็จึง ตอบ4แค่นั้นเองนะครับนี่คือวิธีการหาคำตอบโดยเทคนิควันนี้นะครับตัวสุดท้าย ของจำนวนนี้ก็คือ4นั่นคือคำตอบนั่นเอง นะครับ มาดูตัวอย่างที่มันมีตัวเลขที่เยอะกว่าเดิมนะครับจะทำยังไงนะครับครับครูเพิ่มตัวเลขเป็น เลขที่มีค่ามากกว่าเดิมนะครับคือ 1,575 นะครับหารด้วย35นะครับข้อนี้ ขั้นตอนที่1นะครับเทคนิคที่1น้องๆก็จัดรูปแบบใหม่เลยนะครับก็จะได้เป็น ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะครับให้อยู่ในรูปของเศษส่วน ก็จะได้เป็น 1,575 นะครับ1575 นะครับส่วนด้วย35จากนั้นน้องๆนักเรียนก็ ลอง คิดดูนะครับว่า อะไรเอ่ยเนี่ยที่มันคูณกันได้35นะครับซึ่งเราจะเขียนใส่ตรงนี้กระจาย ตัวหารนะครับให้รูปของผลคูณ ซึ่งจะได้เท่ากับ5คูณ7นะครับจะได้เป็น5คูณ7ตรงนี้5คูณกับ7นะครับซึ่งเราได้5คูณ7แล้วเนี่ยนะครับ เราก็มาตัดนะครับตัดทอน ลองวิธีการตัดทอนนะครับทำยังไงครับเอาอะไรก่อน คุณครูจะเอา5นะครับ5ก่อน ลองไม่5นะครับ5อะไรดี5 1เป็น5นะครับ5 3ได้15นะครับต่อไป หลักต่อไปคือ7เราจะต้องทำจากซ้ายไปขวานะครับตัดทีละ หลักจากซ้ายไปขวา หลักแรกที่เราได้คือ5 3ได้15ตัวต่อไปเป็นเลข7มันก็คือ5 1เป็น5นะครับจะได้5ตรงนี้นะครับ ทีนี้7ลบ5ก็จะได้2เศษ2 2อยู่ในหลัก10มันจึงมีค่าเป็น20ซึ่งไปรวมกับ5ตัวหลังหลักหน่วยจึงเป็น25นะครับ5ได้เอได้25นะครับ5 5เป็น25นะครับซึ่ง ตรงนี้ก็จะได้ เป็น315ข้างบน ซึ่งจะไปส่วนด้วย7คือตัวนี้ นะครับ ลองมาเขียนใหม่ให้ชัดเจนนะครับด้านล่างแถวล่างซึ่งปกติแล้วถ้าเราคูณกันนี่ เราคงไม่ต้องมาทำกระจายวิธีทำเสียมากมายขนาดนี้นะครับน้องๆนักเรียนก็ตัดตรงนี้เลยนี่เสร็จสิ้นตรงนี้เลยแล้วก็สามารถที่จะตัดได้แต่คุณครูจะสอนให้น้องๆดูชัดเจนกรณีที่หลายคนดูแล้ว ตัวนี้มันจะวุ่นวายไปหมดนะครับนี่มันจะ สับสนครูจึงแยกมาต่างหาก ซึ่งตัวเลขที่แยกออกมาเป็น315นะครับ315 315ไปหารด้วย7นะครับ หารด้วย7อะไรล่ะครับนี่ดู7สิครับเอา7ไปตัด7ตัวนี้เป็น3มันน้อยกว่าต้องไปดูหลักต่อไปถัดไปเป็น31ก็คือ7 1เป็น7 7 4นะครับ7 4เป็น28นะครับ7 4ได้28 31ลบ28จึงได้3เศษ3นะครับ30ตัวนี้ไปบวกกับ5ก็เป็น35นั่นเองนะครับ7 1เป็น7 7 5ได้35นะครับหมดแล้วนะครับหมดตัวที่จะตัดแล้วดังนั้นคำตอบของเราตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็คือ45นั่นเองนะครับข้อนี้จึงตอบ45นะครับเราต้องทำให้เกิดความชำนาญและก็เคยชินนะครับซึ่งคุณครูสอนน้องๆครูก็จะสอนช้าๆนะครับแต่ถ้าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราจะต้องทำให้เร็วกว่านี้นะครับไม่งั้นคงจะไม่ได้บอกว่าเป็นคิดเลขเร็วนะครับเราต้องทำให้เร็วกว่านี้ฝึกบ่อยๆโดยที่เราไม่ต้องไปตั้งหารนั่นเองนะครับมาดูตัวอย่างสุดท้ายนะครับให้เป็นตัวเลขที่มันมีค่าเยอะกว่าเดิมนะครับขอพูดเป็นเลขโดดนะครับ4 8 9 6 หาร72นะครับข้อนี้ น้องๆก็จัดใหม่ให้อยู่รูปของเศษส่วน ให้รูปของเศษส่วน ก็จะได้เป็น4 8 9 6ไปส่วนด้วย72นะครับ ทีนี้เราก็ไปดูว่า72 มันคืออะไรนะที่สามารถคูณกันตัวเลขอะไรที่มันคูณกันได้72มันก็มี เยอะนะครับมากมาย ก็คืออาจจะเอา72เนี่ยครับไปแยกตัวประกอบ จะได้อยู่รูปของผลคูณของจำนวนเฉพาะจากนั้นเราก็จะจัดให้อยู่ในรูปของ ให้เป็นประมาณ2ก้อน หรือก้อนเดียวนะครับ2ตัวหรือ3ตัวแล้วแต่ นะครับแต่ตรงนี้คุณครูไปดูแล้ว มันคือ8คูณ9นั่นเองเป็น72นะครับ8คูณ9 72ทีนี้ เราก็มาตัดเลยนะครับตัดเลย เอา8 หารอะไรนะครับ8 1เป็น8 8 6ได้48ต่อไปหลักต่อไปถัดไปคือเลข9 8 1เป็น8ก็ต้องเอาเป็น8 1เป็น8นะครับ8 1ได้8นะครับ9ลบ8ได้1รวมกับตัวหลังเป็น16ก็คือ8 2ได้16นะครับ ดังนั้น8ตัดก็จะได้6 1 2นะครับ เหลือตัวหารตัวเดียวคือเลข9นะครับ เราก็เอา9ตัดเลยนะครับทีนี้ ต้องไปดูที่หลัก61แล้วนะครับเพราะว่า9มันมีค่ามากกว่า6 9 1เป็น9 9อะไรดี9 6 54 9 6 54 61ลบ54นะครับ61ลบ54ตรงนี้ก็จะได้ ค่าเท่ากับ7นะครับได้ค่าเท่ากับ7เหลือ7ตรงนี้ก็จะเป็น72นะครับก็ไปดูว่า9ไปคูณอะไรได้72เอา9ตัดนะครับ9 1เป็น9 9 8 72หมดแล้วนะครับ9ตัวข้างล่างก็หมดแล้วใช้ไปหมดแล้ว ข้อนี้จึงตอบเท่ากับ68นะครับนี่คือวิธีการคิดนะครับการคิดโดยการทำตัว ข้างล่าง72นะครับกระจายให้มันเหลือตัวเลขเป็นในรูปของผลคูณเพื่อที่จะ ตัดทอนถ้าเราจะเอา72ไปตัดทอนตัวข้างบนนี้ ลำบากมากนะครับเราก็ต้องใช้วิธีนี้หรือเราจะไปใช้วิธีนี้นะครับใช้วิธีนี้คือวิธีเดิมนะครับ คือวิธีเดิม มันก็ยากนะครับซึ่งเราจะต้อง นำ72ไปคูณทีละตัวคูณทีละตัว72ไปคูณครั้งแรกเราได้6กว่าที่จะไปถึงเลข6เราต้องทดลองอะไรไปบ้าง นะครับมันก็จะเสียเวลาแต่ถ้าเราทำแบบนี้เราจะเห็นตัวเลขที่ สั้นลงนะครับแต่วิธีการ ในการหาคำตอบของคณิตศาสตร์ไม่มีวิธีการในที่ ดีที่สุดแต่มันจะดีที่สุดและหาคำตอบได้เร็วที่สุดก็คือเราจะต้องมีการทบทวนแล้วก็ทำในวิธีหรือหลักการนั้นให้เกิดความเคยชินนั่นเอง นะครับ ครับเทคนิคดีๆจะนำมาฝากอยู่บ่อยๆเรื่องต่อไปอย่าลืมติดตามกันนะครับ